อยแล่นเล่นอยู่วัด
หัวแห้งหลายอยากอายเพิ่น
แล่นเล่นอยู่วัดจ้ะแต่กี้น้ำมันเป็นจังซี่เด้
เอ้า เอาผมบ่รู้จักเจ้า
บ่กล้องไปไหน
ไปตายทางไหนบุ
มื้อนั้นมาซื้อกระโพกอยู่เรือนกูโตกะ
เจ้าว่าบักก้อง
อืม
คือสร้างเล่นกระโพกแต่คนหยังใหญ่เฒ่าคำคุ้ยแล้วบ่รู้เรื่อง
มาเล่นมาซื้อกระโพกอยู่เรือนกู
จะว่าแฟนกูเด้อ
มันโตมันสูงเหรอเด็ก ที่มันเป็นเตี้ยบ่กล้อง
ไผ บักก้องที่สูง บักก้องที่สูงโอ้ย
ตะกี้มันเตี้ยกว่านี้
เอาเจ้าคือรู้จักมันผมก็รู้จักเจ้าเจ้าได้เรียนกับมันบ่
ได้
เรียนตอนใด
จำนาอยู่ไปเลย
บ่
มันเรียนม.1 ม.2 ม
เจ้าไปศัลยกรรมมาติ
บ่
สวยขึ้นแต่
แม่น
เอ้ย
อุ้ยแต่เจ้าเนี่ยเลยค่ะ
<laughs> หยอก หยอกหยอก
น้ำ
หยอก
ใส่เงินบุรพามีขาว
หยอก อ๋ออีหลีเอาหามึงตั้งกล้องมาเลยไม่ถือเลยนะ
โอ้ย มึงเป็นยูทูบเบอร์ติ
อ๋อ เอาเจ้ารู้จักกับเราอีหลีติ
วุ่นวายเนี่ย
เรียนตอนมอใด
หม้อหนึ่ง
ม.1 ม.2 ม .3
นี่จะกลับบ้านแล้ว
กูอยู่ปอใดวะ
แม่จะเบิด
แล่เล่นอยู่วัดยังวะ
เอามันเป็นกระเทยบ่
ป้าทำไมกู
ผู้สาวเขียดด้วยกะเอ้ย
ฮะ
ตอนมันเป็นกระเทยบ่
แล้วแต่ แต่สิเครียด
เม
บ่ฮู้ว่ามันเป็นจังซี่แต่มันก็แล่นเล่นเล่น
เอาไหม
บ่เว้า
เอาไหม
อีแอลมึงส่งไป
เอาไหมเอาไหม
เออมึงว่างตีนไว้นี่สวย ถูก
อืม
เอาไหมปะ
อย่าติ่งตีน
เอาไหมปะกะ ถ้าได้อำนาจหมด
กูบอกแล้วแอปเปิลเขามาหลาย
เบิ่งดูนี่เบิ่งสุดกูดูนี่ กูอีกกลับบ้านไปอาบน้ำก่อน ยูทูบเบอร์เด้นี่เตย
แม่น
มันบอกกับ
นี่กาด
มันบอกกับกล่อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวกับ พี่เมย์
อุ้มพี่
อืมเอาซะ
พี่เตยนะครับ
ไปจุ๊บปุ๊บเปิดบอก
อ๋อผมไม่รู้จักเจ้า
เออดีละ
มึงเฉย
ทำมากล่องมึง
อุ้ยเชยเหรอนะวะจักเราเป็นไผ
บ่มื้อนั้นน่ะเรามาซื้อกระโพกกับไอ้ดิวแหมเรามาเล่นเราซื้อ
มันเล่นกับโพกอยู่ติมันคือตัวกูมันคือบอกว่ามันบ่ทันเล่นกับโพกอยู่ปีนี้ กูขอเงินมันก็บ่ให้
อืมกูเสียอยู่ดอกมึง
มัน ไปอยู่ไสมันอยู่กับผู้สาว
มันไปอยู่หอ
อยู่กับผู้สาว
ผมสิรู้ติเนาะผมบ่แม่นมัน
มันเลี้ยงใส
ฮะ
มันเลี้ยงใส
โรงเรียนนี่ล่ะมั้งบ่ทันกับมหาลัย
บักหามเลย
บอกคน
กูถามว่าเลี้ยงบ่
<laughs> บ่เรียนเทคนิคเรียนเทคนิคครับเป็นเด็กสุภาพแล้ว <coughs>
เรียนโรงเรียน
ในโรงเรียน
ก็อันหม้องบางแสนนั่นดีอยู่เดะเราไปบ่จักมื้อ
ไปตอนใดชาติใดที่สิไปตอนจบเหรอ
ชวนหมู่ไปหลายๆคน
ไปตอนจบบ่
ไปเล่นน่ะ
เออคุยกันไว้เยอะๆกูบอกว่าไปภูผาม่าน
เออ คุยกันไว้หลายๆบ่ได้ไปจักหม้องแต่เที่ยวกับทีมกูอะ
เนาะ ไผที่มึง
หลาย
มึงเว้าดีๆ กูส่วนมึงอี บ่เว้าครับเป็นเด็กสุภาพ กูส่วนมึงว่าเมไปบ่มึงยังลืมกูอยู่เลยเอี้ยเปิ้นว่า <laughs> กล้าชวนไปคาเฟ่กล้าไหนเพิ่นน่ะเพิ่นว่ามึงหมู่กูอีหลีบ่นี่
กูลืม เอาเฮากะตอนนั้นกูบ่ว่างเนาะกูพาน้ากูไปซื้อของเนาะมึงรู้บ่กูขี่รถหยังไปกูคนรวยเดะนี่ขี่รถพ่วงไป
ซาเล้ง ซาเล้งไผสิบ่รู้จัก
เอ้า บ่เกี่ยวดอกบ่ได้อยู่ที่ซาเล้งบ่ซาเล้งดอก กูขี่ซาเล้งคือกันล่ะ กูขี่ฮอดรถห้างพู้นน่ะ
โอ้ยไผก็ขี่
กูคือรวยอยู่ เอาติกูจนเอาไหม
รู้จะเป็น
โทรศัพท์บักบิ๊ก
บักปิ๊ก
อ้าวแล้วบักบิ๊กมันเล่นบ่
ดูบ่ดูแชตบ่ดูแชตบ่
กูเห็นแล้ว
<laughs>
เอาสูเขาเว้ากันติ
ไม่อยากจะโม้
เอ้าเขาเว้ากันอาทิตย์ละเทื่อพู้นเดะเขาพัฒนา
โอ้
เนาะ
เขาพัฒนาความสัมพันธ์
จากที่มีความสิเป็นไปได้ครบว่าจะมี100%ตอนนี้ก็
เบิ่งทรง
ทอเหมือนเดิม
ยายเที่ยโทรศัพท์บักอันนี้เหี่ยเด้อได้เปลี่ยนฟิล์มให้เขายากอีกเด้กาเอ้ย
โทรศัพท์บักสิน
แม่งจ่ายก็จ่ายแต่หยัง
เก่งบ่ล่ะมึง
<laughs> โทรศัพท์บักสินจะตีนี่แม่
อืม ไม่มักไผ
ตายซะเด้ออีหล่า
อืมกูมักบักโอม
แม่บักบิ๊กมันบอกว่าให้กูไปจีบบักโอม
เหรอ
เอ้าตีเขาเฮ็ดหยัง
จีบจีบมันทักกู
อ๋ออันอม อันผู้บ่าว อันเยทอฝันเหรอ
บักโอมอ้วน
<laughs> อ๋อ ผมเว้าผิดติ โอ้ย
เออ
น้องไอรอดนะ
พู้นน่ะรู้จักหมด
แม่นบ่
อันนี้ก็ได้ <laughs> จักไผดอกกูยังบ่รู้จักเลาอยู่นี่
<laughs> คนได้รู้ <laughs> คนได้เทียยังวะ
<laughs> จักหน่อยก็สิบ่รู้จัก อั่น ตระกูลหมดตระกูลกูพู้นติ
รู้เป็นยัง
พู้นน่ะ คักแน่
แม่บ่กล้าซื้อหยังก็เตย
ตู้
หวีคือสิรู้ดีแท้
อีตองโทรมาฮัลโหลตอง อยู่เออกำลังกลับบ้านก็สิฮอดแล้ว
ตอแหลแรงคน
โอ้ยสัญญาณบ่ดี
แอปเปิลแอปเปิลเป่าไมค์ให้เสียงรถเสียงลมเข้า
เอากะ
ครับ
ได้ไปอยู่มันสุกแต่บ่
ไปอยู่เฮ็ดหยังบ่สุขแท้
เอ้าไม่พออยู่พุ่นเนาะ
โอ้ย
ก็พ่อ ก็เรือนพ่อบ่เรือนผม
<laughs>
ไม่พอเลี้ยง
อยู่นี่อยู่ร้านนับดาวพามันมาแวะ
แม่นบ่
ฮะ
เดี๋ยวก็กลับแล้ว
ไปอยู่พุ่นบ่ตะกี้บักกองไปอยู่ที่ไปได้จัง
ก้องมันไปอยู่ไสมันบ่เคยไปดอก
ไปโพดว่าไปไงบักกองไปอยู่บ้านสุก้แต่ยามเช้า
อุ ยก็อยากกลับนั่นแหละไผสิบ่อยากกลับแต่ว่าบ่ได้ขี่
วันอาทิตย์
มันไปตอนใด
รถมาเองแหละมานำเขา
ไปเอ๊ะแต่ม .1 ม .2
เขาบ่พากลับสิเฮ็ดจั่งใดล่ะถ้าอยากให้กลับก็มารับตั่ว
จัก
ไปหาไปยายชิน
เอ้า พ่อใหญ่ชินหยังสิไปอยู่บ้านสุขแต้
เราอยู่บ้านใด
พ่อใหญ่ชินอยู่บ้านโคกงาม
เออ บอกแม่แม่นหรอ
เจ้าเบอร์อิหยังอีกนี่เหี้ย
เป็นไงยังจำบ่ได้
อีเตย
แต่ว่า วิ่ง
น้องมึงว่า อยู่ไสคือบ่มีเสียงลม กล้าแม่เสียงลมดู
มีพัดวีบ่
บ่มีอะ
วี
นี่มัน
แม่กูรู้บ่ดูในฟังมึงเห็นบ่
อยากมอง
อีเตยมันถ่ายรูปอยู่
วัน บ่งทางลงบ่
เออ
มึงทางลงอันบ้านน้องผือขี้ควายหลายๆบ่
เออ
ไอ้ออกพากูเหมือนขี้งัว กูเลยวางสิเถอะ กูเลยวางสิเถอะคันหน้ากูเหมือนบางนึงน่ะกูยังมีอะไรกูบ่ไปได้อีก
<laughs>
มื่นดีอยู่ขากูก็ค้ำขาแล้วก็ค้ำมีแต่ขี้งัวเหม็นเนี่ยมันขี่ลงใหม่ๆแหมแบบนี้มันบ่มีทางไป
โอ้ ยนี่อย่าเมา
กูขี่มาห้อยไว้มือ
กูก็เลยไปมองคีหน่อยๆเด้แต่ก็หมื่น
ระแวงหลังไงกลัวเขามา
บ่ว่าอย่างนี้มันคือความ
ก็เขาเอิ้นมึง
เอาโทรศัพท์ไปขึ้นเขา
บ่โทรศัพท์ไผโทรศัพท์เขา
โทรศัพท์เขา
มึงบ่แม่นโทรศัพท์มึง
<laughs> ก็แม่นโทรศัพท์กูวางอยู่ไสวะ
แม่มดแดงขึ้นตีน
อุ๊ยบักก้าวอันนี้ออกลูก
ก็เต็มเลยอีเม
จังหน่อย
อีเมอีนี่สกปรกค่ะ
ไม่
อีนี่หวาน
หวาน หวานขึ้น เมย์ว่านั่งแล้วเหรอ
จังน่ะเซว่ามากูกับผู้บ่าวกับผู้สาวเขาบ่เห็นหยัง
กูบ่ได้ยินไผเลยตอนนี้
บ่ได้ยิน
อิหยังกูได้ยินมึงเว้าอยู่เว้าพื้นกู
ก่อน
<laughs>
อย่าเก่งคำเนาะ
พุ่นน่ะเขามาเป็นชั้นพุ่นเดะเขามาหมดเดะ
ม .1 ม.2
เขา
ม.3
ป๊าด
กลางไปเที่ยวกูบ่
ไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยว
ชวนแต่กูไปไปอีหลีบ่ชวนกู
เออเฮาไปอันกูบอกที่กูส่งผู้ผาม่านไปมึงเบิ่งน่ะ
แม่มื้อเช้ามึงก็บ่ไปน้ำกู
เออก็บอลไปกิน
เออกล้า
เนาะ
หึ
อัน
นี่เขาเลี้ยงนี่ก็บ่ไปกินนะ
กินอิหยัง
กิน
อยู่บางแสนน่ะกูส่วนมึงมึงบ่ไป
มื้อใด อู้สิ
มื้อเช้า
มึงชวนไผมึงบ่ได้ชวนกู
กูบอกว่า
ส่วนมึงกูเอาเกลือปาดปากเด้
กูว่ากล้าไปบางแสนบ่กูบอกว่าบิ๊กไปบางแสนบ่แล้วบัดนี้
อ๋อเหรอเพื่อน
เออเอาไปอย่าง
บอกบิ๊ก <laughs> ไปส่วนผู้บ่าวมาอันนี้อายเลี้ยงแล้ววะ
กูลั่นด่ามาเลย
อ๋อคือบ่ชวนกูบักบิ๊กไป
มาตอนนี้จะตักกัน
กูส่วนนี้